สวัสดีจ้า สวัสดีเอ่อ ห้าโมงเช้าวันเสาร์เอ่อวันพุธจ้ะ <laughs> วันเสาร์อีกแล้ววันพุธวันนี้มากิน อาหารเช้าจนเพื่อนตื่นนานแล้วจ้ะแต่ว่าอากาศครึ้มหมอกลงจ้ะ นี่จ้ะอาหารง่ายๆเนาะ ก็มีครีมแล้วจ้ะครีม หิวข้าวได้จะต้มเอ่อ ได้จะตำเอ่อ ตำแครอทเนาะ กินก็ต้มยำเนาะยำยำ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้ะนี่จ้ะก็ เขาเรียก Pflaumensalat Pflaumensalat mit Karotten เนาะ ก็มีกระต๊อบไอ้มีแครอทจ้ะละจ้ะครีมเนี่ยจะเป็นแบบครีมเนาะจ้ะนานๆทีกินเนาะนี่จ้ะก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปอัน ก็มีข้าวซวงเนาะค่ะข้าวซองอะจ้ะ ซื้อมาจากอันข้าวลันสองชิ้นเมื่อวานกินแล้วชิ้นหนึ่ง มาเด้อค่ะเพื่อนๆมาแซ่บๆนำกันจ้ะอาหารเช้า บางคนก็กินไข่บางคนก็กินแฮมฮอทดอกอะไรก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะสำหรับเราก็กินแบบง่ายๆปกติครีมแบบนี้จะไม่ค่อยกินจ้ะ ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ากินหลายก็ไม่ดีเนาะเป็น เส้นเลือดอุดตัน <laughs> แต่ก็กินจ้าเรากินขิงกินกระเทียมลงไปเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ มาเด้อจ้ะเมนูง่ายๆอาหารเช้า Frühstück จ้ะภาษาเยอรมันก็ Frühstück เนาะ นี่จ้ะแบบนี้อาจจะกินง่ายๆใครอยากใส่หมูแผ่นแฮมลงไปเคสชีสลงไปก็ใส่ได้เนาะ แล้วแต่คนจะชอบเนาะค่ะ นี่หน้าตาออกมาอย่างนี้จ้ะ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ แม่ฉันก็ได้กินนี้ก็ได้ฉันกินแบบง่ายๆ นี่จ้ะ ง่ายๆของฉันมาเด้อจ้ะอาหารเช้าจ้ะ อากาศหนาว แต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ อืม แป๊บนึง อืม น้ำชาจ้ะน้ำชา บอก coffee coffee กินไรกับบริสันจ้ะ อืม วันพ่อใหญ่เพิ่นซื้อของ ปกติจะ กระเช้งว่าเอ่อวันเกิดเนาะจ้ะเดือนที่แล้ว ก็เลยแกบอกว่า เดี๋ยวก็ซื้อเอ่อ ให้คริสต์มาสก็ได้ว่าซั่น จะมาดูกันมาลุ้นกันเนาะค่ะว่า พ่อใหญ่เพิ่นจะให้อะไรเนาะ สำหรับเพิ่นบอกว่าบ่ต้องการอิหยังดอก เฮ็ดกับข้าวไทยให้กินก็ได้ว่าซั่น <laughs> ทำปลาลักหรือว่ายังไงค่อยดูก่อนข้าวผัดกุ้ง ต้มยำแบบที่ว่าอากาศมันหนาวแล้วแบบสดร้อนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ขอมาสั้นๆนะจ๊ะเด้อมาทักทายอาหารเช้ากันจ้ะ เมื่อวานนี้ก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทำงานกว่า เลิกบ่ายสามกว่ามาจะมาถึงแล้วก็ไปซื้อของอีกจากสามสี่โมงสี่โมงเย็นก็ค่ำแล้วจ้ะเพื่อนๆก็เลยบ่ได้ทำคลิปเนาะจ้ะไม่เป็นไรเนาะค่ะแต่ว่าก็โอ้พยายามก็มาทักทายเพื่อนๆจ้ะ ก็เลยมากินอาหารเช้า ทักทายเพื่อนๆบอกว่าเออ เมื่อวานนี้บ่ได้ทำคลิปเนาะไปเลิกงานมาค่ำแล้วก็ยามหนาวมันค่ำเร็วสี่โมงค่ำแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็มาทักทายเพื่อนๆเนาะว่าวันนี้จะทำอะไรกินเนาะก็ค่อยดูก่อนตำแครอทคือเก่าจะอากาศหนาวต้องกินแบบร้อนๆแบบให้มันสวงวะสวงวะเนาะค่ะเพื่อนๆเมนูง่ายๆแต่แซ่บๆจ้ะ ส้มตำเนี่ยไม่มีคำว่าเบื่อเลยจ้ะเนาะอาหารอีสานเราเนาะ ก็ขอพูด ภาษาโคราชบ้างภาษาอีสานผสมกันเนาะจ้ะภาษาไทยภาษาไทย อ่าภาษากลางบ่ได้เลยจ้ะตกคอล้อโคราช ดูคลิปน้องแพทเก็บเห็ดนางรมกับลูกๆ ไหนน้อไงก็ จะแจ้งข่าวระยะระยะจะสบายดีอยู่จ้ะ เอ่อวันนี้เขาล็อกเอ่อเขาล็อกดาวน์จ้ะเขาล็อกดาวน์ ไปถึงวันที่สิบมกราคมจ้ะนานเหมือนกันเนาะสี่อาทิตย์กว่าๆจ้ะโอ้สุดยอด แต่ว่าร้านเป็นร้านของอาหารร้านกินซื้อกับของกับข้าวขนมปังพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยไม่ปิดจ้ะ ปิดเฉพาะเอ่อเอ่อช็อปมือถือช็อป อืม พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยจ้ะพวกทุกอย่างอะจ้ะปิดเนาะแต่ว่าพวกร้านอาหารไม่ปิดจ้ะโอเคก็มาทักทายเพื่อนๆก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่สบายดีสุขสบายดีจ้า เนาะ โอเคจ้ะ นี่ก็มาอาหารเช้าด้วยกันเนาะค่ะเนาะอาหารฝรั่งแต่วันนี้ <laughs> ข้าวซองก็บ่ได้กินให้เพิ่นเบิ่ง ปกติกินก็อ่า กาแฟหรืออัน เอ่ออะไรโอวัลตินร้อนได้จ้ะ นี่ช็อกโกแลตข้างใน ทำเองก็ได้จ้ะ หาเวลา ว่าจะมีหาเวลาก่อนว่าจะทำไอ้ขนมไอ้ Brötchen ภาษาเยอรมันน่ะแบบแบบแข็งๆขนมเค้กอะ ทำเป็นรูปต้นคริสต์มาสรูปชะนีมันทำนองนั้นจ้ะ หาบ่เวลาเวลาบ่มีจ้ะเหนื่อย เออทำคลิปก็บ่ได้ทำเนาะนี่ก็อากาศเชิงบ่ดีแต่ก็สบายดีจ้ะเพื่อน <coughs> เชิงเป็นหวัดหน่อยนึงอะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกก่อนไปทำงานฝนตกจ้ะ ฝนระลึมระลึมแล้วก็หมอกลงหนาว กินน้ำชาไปก่อน กินขิงด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ะเนาะค่ะเนาะทักทายแป๊บนึงค่ะ เนาะแจ้งให้ข่าวทราบว่าเมื่อวานบ่ได้ทำคลิปเนาะจ้ะมาเลิกงานมาจนค่ำจ้ะ แล้วก็สบายดีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ เอ่อ save ตัวเองดีๆเนาะไม่ว่าทุกๆประเทศเมืองไทยเพื่อนๆ เอฟ ซี เมืองไทยทุกๆประเทศเด้อจ้ะเด้อน้องฝนพี่น้องเอ่อ พี่วิไลน้องน้องเยาเนาะน้องเพชรทุกๆคนยายตาทุกคนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะน้องฝนสวีเดนเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้า ที่มีให้กันตลอดมาบ๊ายบาย